ค่ะคลิปนี้นะคะก็จะมาเพิ่มเติมนะคะ การถักลายสตรอเบอรี่นะคะลายสตรอเบอรี่บางคนอาจจะถักตัวที่ยาวนะคะ ตัวที่ยาวลงไปอีกว่าเราจะเพิ่มลายแบบไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็จะมีคำตอบให้นะคะ ก็ที่จริงวิธีการขยายเพิ่มลายเหมียวได้สอนในช่วงขยายตรงแขนเสื้อแล้ว แต่เราก็สามารถนำมาใช้กับตัวเสื้อได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราถักตัวยาวนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าเหมียวจะเพิ่มลายตรงนี้ นี่ค่ะ ที่จริงเราเพิ่มลายนะคะเหมียวจะเพิ่ม2ลายด้านหน้ากับด้านหลัง เราสามารถเพิ่มด้านข้างได้ไหมเพิ่มได้ค่ะ แล้วแต่เรานะคะ แต่ว่าเหมียวอยากเพิ่มด้านหน้า อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านหน้านะคะ เพิ่มมา1ลายแล้วก็ด้านหลังเหมือนกัน มันอยู่ในแถวเดียวกันนั่นแหละค่ะ นะคะ นี่จะมืดนิดนึงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็ไม่มีอะไรก็เพิ่มประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะถักเป็นเดรสเป็นอะไรลงมานะคะ ก็ใช้วิธีการเพิ่มลายแบบเดียวกันเลย แต่ที่สำคัญคือทุกคนก็ต้องไปลองใส่เองนะคะ เพราะว่าเหมียวไม่ได้ถักเป็นเดรสลงมานะคะ เราก็ไม่ได้แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าถักออกมาเป็นเดรสแล้วจะต้องเพิ่มส่วนไหนอะไรยังไงมันอยู่ที่ตัวเราเองนะคะ ว่าเราจะถักความบานมากน้อยแค่ไหนเราก็ต้องไปลองสวมดูเนาะบางคนอาจจะถักแบบเดรสแบบยาวบานมากๆ เราก็ต้องอาจจะเพิ่มลายค่อยๆเพิ่มลายไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือถักไปก็ลองใส่ไปดูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ถักเป็นแขนเป็นตัวยาวนะคะ แต่ถ้าใครที่ถักเป็นตัวสั้นเหมือนที่เหมียวเคยลงนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องขยายลายก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ การขยายลายที่จริงเหมียวสอนในอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปเพิ่มเติมอยู่แล้วนะคะ ที่เพราะว่าเดี๋ยวเหมียวจะรวบรวมเป็น playlist ให้ทุกคนไปดูใน playlist ได้นะคะ เดี๋ยวเหมียวจะไปรวบรวมใน playlist ให้เนาะก็จะมีเฉพาะลายสตรอเบอรี่อย่างเดียวนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะกับลายสตรอเบอรี่ลายยอดฮิตมากๆเลยค่ะตอนนี้นะคะ ไปถักได้ค่ะ ถักง่ายๆนะคะ ถักไม่ยุ่งยากเรามีคลิปสอนนะคะ